สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ผมอยู่กับผมคอ Vaccine Man นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา unbox นี่เลยครับผมของมาแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวนะในแค่ตั้งโชว์เฉยๆนะครับผม นี่เลยเดี๋ยวจะแวงมาแล้วครับผมกับ WCF Onigashima นะครับผม volume 2นะจ๊ะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับผมนี่เลยครับ ก็อย่างเช่น Yamato Ace Page One Ulti แล้วก็ Boa Huang นะครับผม โอเคถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดีกว่านะครับผมโอเค เดี๋ยวนี้ตั้งไว้ก่อนแล้วกันนะ เอาตัวไหนดี ตัวไหนก่อนดี เอา S ก่อนแล้วกันทั้งนั้น S ก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บ น่าจะชัดขึ้น โอเค เดี๋ยวผมหาคัตเตอร์แป๊บหนึ่งโอเค คัตเตอร์พร้อมครับผม นี่ดูลักษณะกล่องก่อนแล้วกันนะฮะ ตอไทยดีมทอยนะครับผม กล่องนี้เลย สวยๆเลยฮะ นี่ทั้งหมด 5 ตัวนะ โอเค คัตเตอร์พร้อมแกะครับผม ส่วนมากผมจะเปิดจากข้างบนนะฮะผม ก็แล้วแต่คนถนัดนะว่าจะตัดแบบไหนนะ โอเค แง้มกล่องกันครับ ดูซิว่าจะมีกี่ part แต่ดูแล้วน่าจะมีแค่3 part แหละ นะฮะ นี่เลยตัว เสาแล้วก็ตัวฐานนะครับผม สวยมาก S โอเค อันนี้ต้องใช้กรรไกรช่วยนะฮะ อ่ะกรรไกรก็พร้อมครับผม มาตัดกันดีกว่านะครับ ตัดไล่จากตัวนี้ของนี่ดีกว่า เผื่อเราเก็บใส่ถุงจะได้ง่ายๆ ตัวฐานไม่เท่าไหร่หรอก ใส่ง่ายกว่า โอเค เรียบร้อย เอสจ้า เอสมาแล้ว ซิปแพคก็พอเห็นนะครับผม แต่แค่มันจางๆหน่อยเนอะไม่ได้เหมือนงานจำงานจำอันนั้นอะแน่นเลยครับผม แค่นี้ก็สวยแล้วครับผม โอเค นี่น่าจะเป็นเล่าเรื่องตอนที่ไปผจญภัยแล้วก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับลูฟี่ให้ Yamato ฟังนะฮะ รองเท้า โอ้ลองรองเท้าดูนะฮะ สวย งานดีมากครับ ดาบตรงเอวก็โอเค กำไลสร้อย ดูดีอะนะ ไม่ธรรมดาครับผม เนี่ยตัวละ300นะ แล้วแต่บางร้านนะ บางร้านอาจจะ275นะครับผม แต่นี่คือที่ผมซื้อมาทั้งหมดประมาณ 1,500 บาทนะครับผมที่โดนไปนะ โอเค เอาเรามาใส่กันดีกว่านะ วางเอสไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ยฐาน มันแน่น ตัดไม่ หมด โอเคขออนุญาตเก็บถุงก่อนแล้วกันนะฮะผม เพื่อความสะอาดนะ เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาใส่กันดีกว่านะครับ เอาตัวฐานเสียบก่อนเลยละกันรูอยู่ตรงนี้เสียบเลยครับง่ายๆปึ๊บเสียบแล้ว รูก็จะอยู่ตรงนี้เลยช่วงหลังช่วงเอวหลังนะครับผม สวยๆกำลังแบบกระดกเหล้าเลย S เอาเราเสร็จแล้วโอ้งามมากครับผม S บัตรอัคคีนะครับผมหรือโปรโตกัส DS นะฮะ โอเค ชอบโอเคมา ตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผมก็คือ Yamato งานเหมือนกันฮะกล่องเกิ่ง ข้างบน โอเคมาตัดกันดีกว่านะฮะ โอเคง่ายหน่อย แกะกันดีกว่า อุ๊ปส์อันนี้ก็น่าจะประมาณสัก3 part นะฮะ ตัวเสาฐาน เหมือนกันเปียบเลยฮะ Yamato โอเคมาแกะกันครับ มาแกะกันมาแกะกัน3 part โอเควาง Yamato ไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็วางชิ้นส่วนอย่างอื่นไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาดูงานครับผม แล้วก็เก็บ ถุงใส่เข้ากล่องเหมือนเดิม นี่ครับให้ดู Yamato ใกล้ๆก่อนแล้วกันนะครับผมดูงานก่อน โอเค อันนี้เป็น Yamato ที่กำลังนั่งฟังเอสนะครับผมไม่สิต้องบอกว่ายืนฟังเอสนะฮะ อันนี้ยังเป็นตอนที่แบบว่ายังไม่ได้ฉีกเสื้อตัวเองเลยนะเนี่ย ฉีกแขนเสื้อใช่ งานดีเหมือนเดิมครับ โซ่ก็ยังอยู่เลยครับผมดีมากเลยสิ มีรอยแผลที่ต่อยกับเอสไป นะฮะ พาเตอร์ งาน detail ลายเฉดสีมีครบครับเขาสวย นะฮะ เหมือนเดิมรองเท้าแตะเช่นกัน ส่วน บาร์โค้ดนี่มันอยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอจริงๆอันนี้ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ของ Yamato มันอยู่ตรงนี้นี่กระโปรงครับ โปรงด้านซ้าย ของตัว S นี่มันอยู่อันไหนวะ เดี๋ยวผมหาตัว S ก่อน ตัว S ก็ลืมดูแล้วว่า serial เป็นตรงไหนวะ อ๋อเจอจริงๆด้วย นี่ฮะ ผมเจอละ serial มาอยู่บนหัวครับ ใต้หมวกเลย โอเค มาต่อกันครับผม กับ Yamato เรามาประกอบกันครับผม ส่วนรูก็นี่อยู่ตรงกระโปรงครับผม เห็นรูแล้วง่ายๆเลย ใส่แบบไหนก่อนก็ได้ฮะโอเค น่าจะได้แล้วล่ะนะ เรียบร้อยครับผม สวยมาก Yamato นะครับผม แลส่วนน่าจะ Yamato แล้วมั้งเนี่ย คนซื้อกันเยอะอยู่นะฮะ ทำมาเล่นไปคุณ โอเค แล้วก็ส่วน Yamato มันจะมีอีกงานหนึ่งนะครับผม เป็น WCF นะครับผมของ WT 100นะครับผม อันนี้งานก็ดีเหมือนกันนะฮะ เปรียบเทียบสเกลกันนะฮะ ค่อนข้างจะแตกต่างนะครับผม ก็โอเคนะ แล้วก็มีอีกงานหนึ่งจะเป็นนี่ฮะ งานจัมป์นะฮะ อันนั้นไม่ได้ซื้อไว้นะครับผม ก็ถือว่าดีแล้วมีความแตกต่างกันนะครับผม อันนี้เขาจะเล็กมาหน่อย อันนี้เขาใหญ่ยาวนะฮะ โอเค งานก็ประมาณนี้ครับผม ตัวที่เปรียบเทียบได้เนอะ โอเค ตัวต่อไปดีกว่านะฮะ ตัวต่อไปก็จะเป็น Page One ครับ เป็นตัวละครที่เป็นตัวร้ายนะที่ดูเท่เหมือนกันนะครับผม โอเค แกะกัน อันนี้ก็2 part เช่นกัน โอ้ไม่สิ3 part เห็นเป็น2 part อีกแล้วฉัน โอเค อ่ะตัวเสา อ๋อตัวเสาอยู่นี่ <laughs> หาไม่เจอ โอเค Page One สวยๆครับ โอเค3 part นะครับผม มาตัดกันดีกว่านะ โอเค วาง Page One ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาฐานกับเสาออกมา ตัวเสา โอเค เสาหล่นไปละ เก็บถุงครับผม มาดู Page One ใกล้ๆครับผม ให้มันซูมแป๊บ โอเค มาแล้ว วิธีถือว่าดีครับผม Page One รอยรองเท้าไม่มีรายละเอียดมาก อันนี้ดูแบบดูปกตินะฮะ หมวกเมือกผมได้เห็นอยู่ เฉดสีดูดีครับ เอ๊ะเหมือนจะมีตำหนินะ เหมือนจะมีตำหนินะครับผม ตรงผ้าคลุมนี่ สีเปิดฮะ มีสีม่วงเปิดออกมา ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าก็โอเคอยู่ หน้ากาก ตา มีเปิดหน่อยนะเนี่ยงานนี้ โอ้ตรงหมวกก็มีอีก โอ้โหตำหนิเหมือนกันฮะ ไม่เป็นไร โอเคผมหา serial number ก่อน serial number อยู่ไหนวะอันนี้ อ๋อเจอแล้วนี่ เจอแล้วฮะ serial number อยู่ใต้นี่ฮะ อยู่ใต้ผ้าคลุมตรงนี้เลยครับผมเห็นนิ้วไหม นั่นแหละ เฮ้ยขอจะเจอถือว่าออกมาดีครับผมค่อนข้างมีตำหนิเยอะนิดหน่อยแต่ก็ไม่เสียหายครับผม โอเคมาใส่รายละเอียดกันดีกว่าครับผม โอเคผมใส่เป็นตัวก่อนแล้วกัน หารู้ก่อนว่าต้องใส่ตรงไหนจะบอกเลยว่าใส่ใต้ผ้าคลุมแน่เลยเนี่ย ใช่ไหมอ๋อนี่เจอละ ใต้ผ้าคลุมฮะอยู่ตรงขาซ้ายครับผมจะมีรูอยู่ ต้องแง้มผ้าคลุมอีกแล้วอะ ไม่ชอบเลยตัวที่แบบว่าต้องแง้มไปเสียบใต้ผ้าคลุมเนี่ยงานมันเสียไงแล้วก็ใส่ยากซะด้วยเหมือนตอนนู่นนะฮะ ตัวไหนวะเป็นแบ็กแมนนะครับผมอันนั้นใส่ยากอยู่ อันนี้ดูใส่ง่ายโอเค เรียบร้อยอันนี้โอเคหน่อยนะฮะ Page One นะฮะ รายละเอียด โอ้ใช้ได้โอเค อ่ะเก็บงานต่อ ตัวต่อไปครับ นี่เลยเป็น Ulti ครับผม เป็นพี่สาวของนี่ฮะ Page One นะฮะดูรายละเอียดตามกล่องนะ โอเคไม่มีอะไรเพิ่มเติมโอเค มาแกะกันทั้งนั้น มา อันนี้ก็3 part เช่นกันที่คิดไว้ท่าทางก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเท่าไหร่นะ เรียงตรงตลอดทุกตัวเลย นะฮะเสาฐาน โอเค มาตัดกัน อือหือ ว้าวบึ้มบึ้มคือรือนะ งานนี้เหมือนว่าจะไม่ค่อยมีติเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวค่อยไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาไล่ดู มา ดูตัวกันครับผมอีกรอบหนึ่ง สวยดีฮะหน้ากากเส้นผม เฉดสี มีจะงอยฮะเขา สีเดียวเลยนะครับผม เห็นไหมฮะ มันจะอยู่ตรงนี้เลยอันนี้คือตำหนินิดหน่อย อ่ะมาดูรอบๆตัวต่อ ใช้ได้ฮะ serial number เดี๋ยวผมหากันว่าอยู่ตรงไหนนะครับผม อ๋อโอเคเจอละอยู่ใต้ผ้าคลุมเหมือนกันครับผมเหมือน Page One เลย นี่อยู่ตรงนี้ฮะ โอเค แต่ว่างานดีใช้ได้ครับผมอันนี้โอเคชอบครับ ใส่อันนี้ใส่ง่ายอยู่ โอเคเนี่ยมันควรจะใส่เนี่ยข้างหลังผ้าคลุมเนี่ยทำไมไม่ทำอย่างนั้นไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องใส่ใต้ผ้าคลุม งงเหมือนกันนะฮะ แน่นๆฮะ เริ่มดูรองเท้าเลยรองเท้าก็ดีฮะ สีแดงสวยๆ โอเค งามแท้ครับผม เนาะใช้ได้ มาตัวต่อไปครับตัวสุดท้ายครับผม เป็น Boa Huang ครับผมอันนี้น่าจะเป็นตัวละครที่ก็มีโผล่มาบ้างนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นแบบเหมือนโคโซะมากกว่าครับผม เธอกินผลพลังนี้ไปฮะผลไม้ปีศาจสมายนะครับผม ได้รับพลังจะเป็นกระรอกบินนะฮะถ้าจะไม่ผิดอย่างกระรอกบินนี่ก็เธอก็บินได้เหมือนกันนะครับผมทำไปเล่นไป แต่ว่าอย่างที่เห็นนี่ไม่ใช่ผู้หญิงนะครับผมเป็นผู้ชายนะครับ <laughs> ก็แปลกเหมือนกัน โอเค ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะได้เจอน้องอีกหรือเปล่านะครับผมถ้าจบตั้งแต่เกาะของไคโดไปครับผมโอนิกาชิมะเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะมีอยู่แค่นี้มั้งนะคุณน้อง โอเค ดูแล้วน่าจะมี3 part เช่นกันนะครับผมตัวเสาฐาน โอเคมาตัดกันครับผม เอาละเก็บงานครับผม ใส่กล่องนะ นี่ฮะ ไม่รู้อ่านอะไรอยู่กระดาษเปล่านะครับผม <laughs> กำลังเป่าประกาศนะผม แหมใบพัดใหญ่มากนี่ฮะหางกระรอกครับผม เป็นเพราะผลสมายผลปีศาจเทียม แต่ว่าไม่ได้ผิดพลาดนะ แต่ก็มีแค่หางเดียวนะก็ดูน่ารักดีนะฮะ นึกว่าจะมีแบบส่วนอื่นด้วยที่ให้เห็นนะฮะ แต่ใบพัดที่สวยอยู่ใหญ่ใช้ได้ครับ น้องบินได้ด้วยพลังของน้อง โอเคงานดี เรามาใส่เจ้าฐานกับเจ้าเสาก่อน รูอยู่ตรงนี้ โอเค serial number ของน้องเดี๋ยวผมหาก่อน เจอแล้วนี่ อยู่ตรงนี้ฮะ กิโมโนของน้องข้างในด้านซ้ายนะครับให้ซูมอีกคือไม่ชัด ประมาณนี้นะครับผม โอเค อ่ะมาใส่กัน อันนี้เหมือนจะใส่ตรงหางนะครับผม เอ๊ะแปลกดีใส่ตรงหาง ขยับนิดหนึ่งเรียบร้อยครับผม ประมาณนี้นะฮะสลับเป่าห่วงนะครับผม โอเคงานดีครับผม ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับผมโอเคเรามาเรียงกันนะฮะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการ unbox ครั้งนี้นะครับผมสำหรับ WCF Onigashima Volume 2นะครับผมต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะครับผมโอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ขออนุญาตไปก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับวันนี้เจอกันใหม่ในโอกาส volume หน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับบาย